ต้มอีหยังผู้ใด
สวัสดีจ้าของปักนี้เด้ นี่เด้แกงไก่ แกงไก่บ้านใส่หัวปีจ้า แกงไก่บ้านใส่หัวปี อันนี้ไก่บ้านจ้าไก่บ้านใส่หัวปี อันนี้ตำพริกตะไคร้หัวหอมใส่ไปเลยจ้า ตำพริกตำตะไคร้ใส่หัวหอมใส่เกลือไปแล้วน้อยหนึงจ้าขัวไก่ก่อน ขัวไก่มันสุกก่อนจ้า คั่วไก่ให้สุกก่อน เด็กยังละมอนกินอะไรยังก่อน ขัวไก่มันสุกกันจ้าเดี๋ยวขัวไก่สุกแป๊บหนึ่งกันเด้อ มาขัวไก่แล้ว ใส่หัวปีไปเลยจ้ะ หัวปีเข้าไป สับ สับแล้วก็ใส่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วจ้ะมันจะไม่ได้แหลเอาใส่ไปเลยจ้าขัวไก่แล้ว หัวปีไปเลย ใส่แล้วก็ขัวไปน้ำกันเลยจ้า หัวปีเขาต้องซับไปแช่น้ำเกลือก่อนมันถึงจะบ่แหลนะจ้ะเด้อ แกงไก่บ้าน ใส่หัวปีจ้า เมนูวันนี้ เมนู หัวปีสดๆเลย เก็บจากข้างบ้าน เก็บจากข้างบ้านมาเลยจ้ะเห็นหัวปีก็เลยอยากก็เลยไปซื้อไก่บ้านมาแกง แกงหัวปีแกงหัวปีขัวก่อน ขัวหัวปีมันก่อนสลดก่อน แป๊บหนึ่งนะจ้า ลอยจ้าขัวแล้วน้ำใส่เลยจ้าบัดนี้ น้ำใส่ได้พอดีพอดีพอดีไม่ต้องใส่หลายนะจ้า โอ้แดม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  เตาแก๊สก่อน อยู่เลยจ้าแป๊บหนึ่งรู้สึกว่าน้ำมันจะหน่อยแล้วน้ำใส่อีกแป๊บหนึ่งก่อนแป๊บเป๊บ เตรียมปรุงจ้าเตรียมปรุงจ้า ใส่ผงนัวน้ำจ้าผงนัวน้ำผงนัวกับเกือบหมด ผงนัว ผงนัวครึ่ง ผงนัวแล้วแต่จะใส่ใส่หน่อยใส่หลาย แล้วแต่มักว่าใส่ก็ได้จ้าแล้วก็น้ำปลา ใส่หนึ่งทัพพีก่อน เพื่อ เพราะว่าเขาใส่เกลือไปแล้วเนาะอย่ามันเค็ม ไก่มันก็สุกแล้วชิมได้เลยจะชิมได้เลย อันนี้ใบแมงลักจ้าใบแมงลักใส่ไปเลยมากหลายก็ใส่หลาย ใส่หลายก็แซ่บคือเก่ากินได้ก็แซ่บคือเก่า นี่จ้ะ หอมหอมหอม หอมกลิ่นทะลุจอ แกงหัวปีใส่ไก่บ้าน เมนูแกงหัวปีใส่ไก่บ้าน จ้า ซิมมึงซิมมึง อ่อน ไก่บ้านร่นเนาะ อ่อนไปนิดนึงใส่ไปหนึ่งทัพพี หัวปีมันจะบ่แหล่จ้ะเท่า ฝานแล้วไปใส่น้ำเกลือไว้มันจะบ่แหล่เนาะหัวปีซับมาใหม่ๆบานมันก็แซ่บ หัวก็ไก่บ้านค่ะไอ้ที่เขาล่นๆไปนะ เรียบร้อยแล้วจ้าเมนูไก่บ้าน นี่จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟเมนูไก่บ้าน พร้อมเสิร์ฟจ้าพร้อมเสิร์ฟจ้า น้ำหน่อย เรียบร้อยจ้าเมนูไก่บ้านพร้อมเสิร์ฟนะจ้าเย็นนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกติดตามนะคะ FC ช่องเต็งตองชาแนล คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าหอมทะลุจอ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ